สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาที่บ่อนะครับ มาชม รถขุด นะครับ120รุ่น5นะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่ว่า ผมนำเสนอขายให้นะครับ นี่ครับ ดินนะครับ ราคาที่ผมเปิดให้ก็คือ 520,000นะครับ ก็คือต่อรองกันนะครับ ทำงานครึ่งวันวันนี้ตักได้มาแล้วทั้งหมดนะครับ ตักมาได้ทั้งหมดนะตอนนี้ ตักมาแล้ว70เที่ยวนะครับ เริ่มงาน 8:30 นนะครับ เริ่มงาน 8:30 นนะครับ แล้วก็ ตักส่งดินนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ทำเต็มที่ทั้งวันนะครับ ถ้า 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ถ้า 8 โมงถึง 5 โมงเย็น ก็จะอยู่ที่ประมาณ150 160เที่ยวนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ แล้วก็แอร์เย็นนะครับ ภาพเดิมๆสวยๆแอร์เย็นเลยนะครับ ขนาดใบแท็กก็80 เซนนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ หน้างานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาดินไปลงก่อนนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดนะ อยากจะได้นะครับ ก็ ค่อยคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้เนี่ยเบอร์โทรไว้นะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นรถแรงๆนะครับ ราคาก็เห็น เถ้าแก่โชเฟอร์นะครับขับเองนะครับ <laughs> ขับเองนะครับ ราคาที่จะปล่อยเท่าไหร่นะครับ อ๋อ <laughs> ปล่อย500,000นะครับ <laughs> แถมรถไถคันหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับ แต่ว่าแมคโครเมื่อกี้นะก็คือเป็น ตามราคาที่ผมเปิดให้นะครับ ว่าจะยังไงนะครับ ก็เป็นตัวชุดก่อนนะครับ ที่ผม ลงไว้นะ ที่ผมลงไว้ให้ก่อน ว่า มี FC นะครับที่ติดตามผมอยู่ นะครับ ก็โทรมาถาม ว่าถ้าเกิดว่าตักดินจริงเนี่ย มันจะตักได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ลักษณะรถจะมีอาการแบบควันออกรถโหลดไหมนะครับ อย่างเมื่อกี้นี่ ก็น่าจะพิสูจน์ได้นะครับว่าไม่มีโหลดนะครับจังหวะตักดินนะครับก็คือตักอยู่ที่6 หุ้งกีนะครับ ตักอยู่ที่6 หุ้งกีนะครับ ต่อ1เที่ยวนะครับ แล้วก็ถามว่าลักษณะรถจะโหลดไหมก็ไม่โหลดเลยนะครับ ควันก็จะไม่ค่อยออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบ เป็นแบบ ตีโพลนหรือว่าดินแข็งๆแน่นๆก็มันก็จะ มีควันออกนะครับก็เหมือนกับ อะไรเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับที่ผม ถ่ายลงให้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเห็นตัวเวลาตักดินแล้วเนี่ยก็ ลองประเมินดูนะครับตัดสินใจดูว่า จะโอเคไหมนะครับ ว่าจะโอเคไหมว่าจะเป็นยังไง นะครับลองประเมินดูนะครับ ก็ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น สภาพก็ตามที่ ผมได้บอกไว้นะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับก็คือให้เห็นการทำงาน ของรถในการตักดินไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังเอาดินเข้าไปส่งนะครับ เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตอนเอาดินลงนะครับ ตรงหน้างาน เป็นแบบส่งดินในหมู่บ้านนะครับ ส่งดินในหมู่บ้าน ไม่ได้เอาออกไปที่ ผมเป็นแปลงใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเป็นแบบ ผมแปลงใหญ่เป็นเหมาอะไรอย่างนี้ก็ทำนะครับ แต่ว่าหลักๆ ก็จะส่ง ในบ้านนะครับหลักๆก็ส่งในบ้านด้วย เหมาแปลงด้วยส่งในบ้านด้วย นี่นะครับ ตรงที่ที่จะลง ไปแล้ว49เที่ยวนะครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่50นะครับ ไปแล้วครับ น้ำตก เลย ความแรงนะครับ โอ้ เดิมๆแรงๆข้าง ประตูซ้ายโชว์ขานะครับคันนี้ ท่อลั่นนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมฝากด้วยนะครับ ลองติดต่อเข้ามานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับคุยกันนะครับเรื่องราคา สภาพสเปคยังไงนะครับ ก็คือคุยกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ